ฉันอยากเข้าตูดแกเหลือเกิน
เฮ้ยทำไงดีอะอยากไปซื้อลูกตาแต่ตอนเนี้ยเจ้าตัวเชื้อโรคอะเต็มไปหมดเลยอะโอ้ย เฮ้ยถ้าเราไปซื้อแค่หน้าปากซอยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตอนนี้ก็หกโมงแล้วด้วยอะมันคงเลิกงานแล้วล่ะ <laughs> ไปดีกว่า โอ๊ย โอ้โห ฉันสะดุดอะไรเนี่ย อ๋อหลุมที่ฉันเป็นคนขุดไปนี่เอง เข้าไปเลย เกือบแล้วไหมล่ะ เข้ามาไม่ได้เว้ย นี่ฉันมีแมสไม่ได้แอมฉันหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์หน้าโง่แกจะออกไปข้างนอกใช่ไหม ข้างนอกอ่ะฉันยึดไปหมดแล้ว แกน่ะเป็นมนุษย์คนสุดท้าย ไอ้หน้าโง่ฮ่าแกต้องมาเป็นของข้า
เฮ้เฮ้ฉันมีแมสนะเว้ยแมสเนี่ยอย่างดีและอีกอย่างนะฉันไม่เคยเข้าใกล้ใครเกินระยะสองร้อยเมตร <laughs> แกอย่าหวังเลย <laughs>
น้อยแน่ชั้นเดียวมันป้องกันไม่ได้หรอกเว้ย ใส่แค่นี้เหรอเดี๋ยวแกก็เผลอฉันก็เข้าทางอื่นได้ทางหูก็ได้แกป้องกันฉันไม่อยู่หรอก
ทางหัวเหรอเฮ้ยฉันไม่กลัวแกหรอกฉันมีอีกเยอะ <laughs> อืมอืมฉันมีอีกเพียบ <laughs> เป็นไงแกเข้าฉันไม่ได้แล้ว
ตายแน่งั้นฉันเข้าทางตูดก็ได้
ทั้งตูดเหรอฉันไม่ให้แกเข้าหรอกนี่ นี่ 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 <laughs> แกเข้าไม่ได้แล้ว <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
น้อยแน่งั้นฉันจะเข้าทางตาแกก็ได้
ทางตาเหรอ ฉันก็มีอีก นี่แกเข้าตาฉันไม่ได้แล้ว
งั้นฉันจะหาทางเข้าร่างกายแกเอง มา
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย
ฉันตามแกทันแล้วแกทำหูหลุดแล้วนะ ฉันจะเข้าหูแกแหละ
<laughs>